สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Honda NSR ห้าสิบ นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ มินิ เอ็น เอส อาร์ คันนี้นะครับ มีเครื่องยนต์ สี่สิบเก้า ซีซี นะครับ เจ็ดจุดสอง แรงม้านะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีกันเลยทีเดียวนะครับ มีน้ำหนักเพียง แปดสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ถ้ายกนี่น่าจะสบายมากครับ แปดสิบห้า กิโลกรัมนี่ก็พอๆกับคนคนหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห โคตรน่ารักเลยครับ เป็นสปอร์ตมินิไบค์ที่โคตรเท่นะครับ ขี่ในซอยหล่อๆได้เลยนะครับ หรือเอาไปขี่ในสนามนะครับ ก็หล่ออีกเหมือนกันนะครับ เอาไปฝึกเข้าโค้งนะครับ อื้อหือรอบจัดจริงๆครับ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนะครับเพื่อน คือนึกถึงเนี่ยเราอยากเอาแบบไปขี่ในสนามนั่นเพื่อนมีกล่องข้างหลังด้วยนะครับ เก็บอะไรนะครับตรงนี้ เป็นกล่องเก็บอะไรเพื่อน ผมว่าในไทยมีแน่นอนนะครับ ผมว่าในไทยมีแน่นอนรุ่นเนี้ย เพื่อนๆท่านไหนมีขอดูหน่อยนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเพื่อนๆใน ที เอ็ม เอ็น ดูหน่อยครับ หนึ่งหมื่น รอบนะครับ เรือนไมล์แบบในสนามแข่งกันเลยทีเดียวนะครับ speed top สุดที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเกิน สอง จังหวะนี้ต้องบอกว่าแรงนะครับ แรงครับเพื่อนๆ คือน่าจับยกใส่รถนะครับ แล้วก็ไปสนาม Thailand Circuit นะครับ แล้วก็ไปซิ่งอะนะครับ ไปฝึกทักษะในการเข้าโค้งอะไรเงี้ยเพื่อนๆ โคตรเท่โอ้โห นี่ขนาดเดิมๆนะเพื่อน โคตรน่ารัก โคตรหล่อเลยครับ เป็น เอ็น เอส อาร์ แบบย่อนะ มินินะครับ สปอร์ตมินิ โอ้โห <laughs> มีกี่คันนะครับในไทย ขอดูหน่อยเพื่อน แฟน Honda Mini ขอดูหน่อยนะครับ อื้อหือ สุดจัดนะครับ ถ้าแฟนๆ Honda นะครับ หรือเพื่อนๆ ชาว ที เอ็ม เอ็น ท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ออกไปนะครับให้เพื่อนๆที่ชอบรถมินิได้รับชมกันต่อด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ